สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูอำนวยนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์นะคะ อ่าเราเรียนเมื่อคาบที่แล้ว เราเรียนการ เขียนรายงานนะ แล้ววันนี้เราก็มาต่อยอดนะลูก เรามาเรียนกันเรื่องการเขียนจดหมาย จดหมายเอ้ยบางคนฟังเอ้ยมันเชยจังเลยทำไมต้องมาเรียนเรื่องการเขียนจดหมาย จดหมายเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้วใช่ไหมคะจดหมายไม่ใช้กันแล้ว เขาใช้ทางแชท ทางไลน์ทางเฟซ ทาง ไอ จี ทาง อินสตาแกรม เออ มันล้าสมัยไปแล้ว แต่ทำไม เราต้องเรียน เราต้องเรียนจดหมาย เพราะว่ามันเป็นการใช้ภาษาที่ถูกต้องตามแบบแผนลูก เราต้องเรียนจดหมายนะคะ แล้วก็มสองนะ เทอมนี้เราเรียนจดหมายกิจธุระ เรามาดูกันสิคะว่าการเขียนจดหมายกิจธุระเป็นอย่างไรนะคะ เรามาเปรียบเทียบกับ สื่อสังคมออนไลน์ตอนนี้นะคะว่า เอ๊ะ มันมีหน้าตาเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ มาดูค่ะ การเขียนจดหมายกิจธุระลูก การเขียนจดหมายคืออะไร มาดูความหมายก่อนนะคะ จดหมายคือข้อความที่เขียนติดต่อระหว่างผู้เขียน กับผู้รับโดยตรง ก็เหมือนนักเรียนแชทกันนะคะ ส่งข้อความกันระหว่างผู้ ส่งสารกับผู้รับสารถึงเพื่อนแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าระหว่างผู้เขียนกับผู้รับโดยตรง แต่มีรูปแบบเฉพาะค่ะ การเขียนจดหมายมีข้อระมัดระวังเป็นพิเศษด้วย ในเรื่องการใช้คำนะคะ เพราะต้องใช้คำให้ถูกต้องอะไรคะ ถูกต้องตามแบบแผน นะคะ ตามแบบแผนหมายถึง จดหมายต้องเป็นภาษาเขียนนะคะ แบบแผน ถูกกาลเทศะ ถูกกาลเทศะนั่นคือถูกโอกาสที่เราจะเขียนเรื่องอะไรนะคะ เรียกว่าถูกกาลเทศะ และฐานะบุคคลเห็นไหมคะ แยกออกมาเลยว่าการเขียนจดหมายต้องถูกต้องตามกาลเทศะ และฐานะบุคคล ฐานะบุคคลหมายถึงถ้าเราจะเขียนถึง ญาติผู้ใหญ่ เราจะเขียนถึง พระ ถ้าเราจะเขียนถึงครูเนี่ยพ่อแม่ นี่คือฐานะบุคคลลูก จึงจะประสบความสำเร็จในการเขียนและส่งผลในการติดต่อกิจธุระ กิจธุระก็คือที่เรามีกิจธุระเหมือนเรานัดเพื่อนเจอเพื่อนกิจธุระหรือจะไปงาน งานแต่งงานบวชเรียกว่ากิจธุระแต่ตรงนี้นะคะเป็นความหมายคือติดต่อกิจธุระให้รุ่ร่วงไปด้วยดีค่ะ มาดูนะคะว่า จดหมายกิจธุระ เป็นจดหมายที่เกี่ยวข้องกับอะไร อ่าวันนี้นักเรียนจะต้องเรียนรู้แล้วว่าเมื่อกี้นักเรียนรู้ความหมายของการเขียนจดหมายกิจธุระ แต่ จดหมายกิจธุระเป็นจดหมายที่เกี่ยวข้องกับธุระการงาน ฟังใหม่นะคะจดหมายกิจธุระเนี่ยเป็นจดหมายที่เกี่ยวข้องกับธุระการงานค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิต จดหมายกิจธุระ อาจเป็นจดหมายระหว่างบุคคลถึงบุคคล บุคคลถึงบริษัทห้างร้าน หรือเป็นจดหมายของบุคคลถึงส่วนราชการ อ่ะฟังใหม่นะคะ จดหมายกิจธุระเป็นจดหมายที่เกี่ยวข้องกับ ธุระการงานค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิต จดหมายกิจธุระอาจเป็นจดหมายระหว่างบุคคลถึงบุคคล บุคคลถึงบริษัทห้างร้าน หรือเป็นจดหมายของบุคคลถึงส่วนราชการนะคะใจความในจดหมาย ต้องระบุให้ชัดเจน ใจความของจดหมายนะคะต้องระบุให้ชัดเจนว่า ต้องการให้เกิดความร่วมมือในเรื่องใด นะคะต้องระบุให้ชัดเจนว่าต้องการให้ความร่วมมือในเรื่องใด มีความจำเป็นอย่างไร จึงต้องขอความร่วมมือช่วยเหลือนะคะการใช้สำนวนภาษา ต้องสุภาพค่ะการใช้สำนวนภาษาในจดหมายกิจธุระต้องสุภาพค่ะและให้ความสำคัญกับผู้รับจดหมายนะคะตรงนี้บอกให้รู้เลยว่าจดหมายกิจธุระนะคะใช้ภาษาที่สุภาพและให้ความสำคัญกับผู้รับ จดหมายด้วยนะคะอ่าดูต่อไป หลักนะคะเอาเรามาดูหลักในการเขียนจดหมายกิจธุระลูก หลักในการเขียนจดหมายกิจธุระหนึ่ง พิมพ์ หรือเขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบของจดหมายแต่ละประเภท พิมพ์ก็ได้ค่ะนะคะหรือเขียนจดหมายเนี่ยให้ถูกต้องนะคะเขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบของจดหมายแต่ละประเภทนะคะ สอง ใช้ถ้อยคำสำนวนภาษาที่ชัดเจน กระชับ รัดกุม ใช้คำสุภาพ และไม่ใช้ภาษาพูดในการเขียน เห็นไหม เราไม่ใช้ภาษาพูดในการเขียนจดหมายกิจธุระ ต่อไปข้อที่สามค่ะ พิมพ์หรือเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย เรียบร้อยสะอาดตา แต่เธอบอกอุ้ยสมัยนี้เขาไม่ไม่มานั่งเขียนกันแล้ว ใช้พิมพ์ใช้แชทใช้ส่งทางไลน์ทางทางอะไรคะ ทางเฟซทาง ไอ จี หรือทางเข้าแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ เดี๋ยวนี้มันเร็วนะคะ เราจะส่งเราจะสั่งของนะคะ ส่งทางเคอรี่แล้วก็พิมพ์อะไรเงี้ย นี่คือมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่เราต้องเรียนหลักการเขียนจดหมายกิจธุระยังคงเอาไว้นะคะ สี่ ใช้คำนำ คำนำหมายถึงคำขึ้นต้น เห็นไหม คำขึ้นต้นของจดหมาย สรรพนามคำลงท้ายที่เหมาะสมกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้เขียนกับผู้รับ เราต้องใช้คำขึ้นต้นนะ ใช้สรรพนามแทนว่าอย่างไร และคำลงท้ายที่เหมาะสมกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้เขียนกับผู้รับนะคะ ห้า สะกดคำให้ถูกต้องลูก สะกดคำให้ถูกต้องตามหลักภาษา ถูกต้องตามระดับภาษา ระดับภาษานักเรียนเรียนมาแล้วในม หนึ่งนะคะ มีภาษาแบบแผนกึ่งแบบแผนทางการและไม่เป็นทางการเห็นไหมคะ การะถูกการะเทศะและบุคคล นี่คือหลักในการเขียนจดหมายกิจธุระค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ครูยกตัวอย่างในการเขียนจดหมายขอความอนุเคราะห์ในระดับม สองเนี่ยให้เห็นชัดเจน จึงเรียกว่าจดหมายกิจธุระที่เราติดต่อสถานที่ราชการที่นักเรียนเรียนไปแล้วที่ครูอธิบายข้างต้น แต่นี้มาดูตัวอย่างจดหมายขอความอนุเคราะห์ จดหมายขอความอนุเคราะห์นักเรียนดูคำขึ้นต้น เห็นไหมก็คือวันที่ของเราเห็นไหมคะที่ครูเอาเคอร์เซอร์ไปวางตรงนี้ นี่คือจดหมายรูปแบบจดหมายเหมือนกันเลย แต่แตกต่างกันตรงคำขึ้นต้น เห็นไหมคะที่ว่าเคอร์เซอร์ไปวางตรงนี้ บ้านเลขที่ของเรานะคะหนึ่งหมู่สิบเอ็ดซอย เห็นไหมถ้าเรามีซอยใส่ซอยตำบลอะไรนะคะตำบลนครชุม จังหวัดนะคะราชบุรี เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ วันที่ วันที่นี่หมายถึงวันที่ที่เราเขียนขอความอนุเคราะห์ค่ะ เรื่องอ่ามาดูตรงนี้ค่ะ เห็นไหมนักเรียนดูตามนะคะ ที่ครูเอาเคอร์เซอร์ไปวาง เรื่อง เห็นไหมคะ เรื่องขอความขออนุเคราะห์เจ้าหน้าที่พ่นยาปราบยุง เห็นไหมตอนนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะคะยายุงลายเยอะนะก็คือขออนุเคราะห์เจ้าหน้าที่พ่นยาปราบยุง เรียนมาดูเห็นไหมมีเรื่องแล้วก็มีเรียนเรียนประธานสภาตำบลนครชุมถ้าเราเขียนขอความอนุเคราะห์ถึงใครเราก็เรียนถึงผู้นั้นเห็นไหมถ้าเป็นผู้ชายก็ใช้คำว่ากระผมถ้าเป็นผู้หญิงก็ดิฉันนี่คือสรรพนามค่ะที่บอกสรรพนามต้องใช้ให้ถูกต้องเห็นไหมคะดิฉันนางแดงรวยรื่นประธานชุมนุม ประธานชุมชุมชนหมู่บ้านป้าแดง หนึ่ง หมู่สิบเอ็ดซอยหกมีความประสงค์จะเรียนให้ทราบว่าขณะนี้ประชาชนกำลัง ชุมชนกำลังได้รับความเดือดร้อนเนื่องจาก มียุงลายชุกชุมจนเป็นเหตุให้สมาชิกในชุมชนเห็นไหมคะนี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆถูกยุงลายกัดและป่วยเป็นไข้เลือดออกจำนวนมากดิฉันเกรงว่าจะเป็นสาเหตุทำให้โรคไข้เลือดออกระบาดมากขึ้นอ่านี่คือจบที่เราบอกความวัตถุประสงค์นะคะว่าเราจะขอความอนุเคราะห์เรื่องอะไรแต่นี้มาดูตอน ย่อหน้าที่สองจึงขอความอนุเคราะห์จากท่านประธานตำบลนครชุมกรุณาช่วยประสานเจ้าหน้าที่ นะคะ ให้มาดำเนินการพ่นยาปราบยุงและกำจัดแหล่งน้ำขังพร้อมทั้งให้คำแนะนำวิธีป้องกันและแก้ปัญหาแก่สมาชิกในชุมชนอย่างเร่งด่วนเลยเห็นไหมเพราะช้าไม่ได้นี่คือย่อหน้าที่สองแต่นี้มาดูตอนสุดท้ายเห็นไหมคะจึงเรียนมาเพื่อขอ จึงเรียนมาเพื่อขอความอนุเคราะห์และขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้เห็นไหมคะ เราต้องขอบพระคุณนะคะหลังจากที่เขาช่วยเหลือเราแล้วเราได้ความอนุเคราะห์ความสะดวกสบายเขามาพ่นยาอะไรให้เราแล้วเราก็ต้องจึงเรียนมาเพื่อขอความอนุเคราะห์และขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงณโอกาสนี้และลงท้ายเห็นไหมนางแดงรวยรื่นประธานชุมชนหมู่บ้านป้าแดงเห็นไหมคะแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อด้วยชุมชนหมู่บ้านป้าแดงโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะนี่คือตัวอย่างการเขียนจดหมายขอความอนุเคราะห์ถ้านักเรียนอยากทราบรายละเอียดต่างๆนักเรียนสามารถไปเปิดหนังสือหลักและการใช้ภาษามสองลูกหน้าหกสิบเอ็ดจนถึงหน้าที่ หกสิบสี่ ดูในหนังสือประกอบอีกครั้งหนึ่งและนักเรียนก็จะเข้าใจชัดเจนในการเขียนจดหมายกิจธุระนะคะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนได้รู้หลักการเขียนจดหมายความหมายของการเขียนจดหมายกิจธุระแล้วแล้วครูยกตัวอย่างการเขียนจดหมายขอความอนุเคราะห์หวังว่านักเรียนก็ นำไป ใช้ปฏิบัติได้ในโอกาสต่อไปในอนาคตถ้านักเรียน เดี๋ยวนี้นักเรียนใช้ สื่ออิเล็กทรอนิกส์มากมายที่นักเรียนใช้นะคะมันก็จะแตกต่างกันไปเพราะนั้นชั่วโมงนี้นักเรียน ได้รู้ได้เข้าใจในการเขียนจดหมายกิจธุระขอความอนุเคราะห์แล้วหวังว่าชั่วโมงต่อไปนะได้เจอกับคุณครูใหม่สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน